สำหรับงานเลี่ยมแบบนี้นะคะ ทางร้านเรียกว่าแบบอิงฟ้านะคะ เป็นงานเลี่ยมที่ลูกค้านำมาเลี่ยมเยอะมากๆค่ะลูกค้า ส่วนงานพร้อมเช่าหน้าร้านก็ออกดีๆค่ะ ถ้าเป็นงานเลี่ยมแบบนี้นะคะ จะเป็นงานเลี่ยมออกแนวประมาณว่ายกหน้ากลางนะคะ แกะลายที่หน้ากลางแล้วก็แกะลายที่สี่มุม ส่วนด้านข้างจะเป็นงานเกี้ยงเงาทั้งหมดนะคะ ส่วนสายทองค่ะ เกี้ยงเงาแบบนี้ก็ยอดฮิตไม่แพ้กันเลยนะคะ สายเกี้ยงเงากับงานเลี่ยมทองแบบอิงฟ้านี่เขาจะเข้ากันมากๆเลยนะคะ ลูกค้าก็จะนิยมมากๆเลยเพราะงานออกมาจะสวยตรงปกแบบนี้เลยนะคะ งานเลี่ยมของทางร้านนะคะ ใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์ งานเลี่ยมเป็นทอง 90 นะคะ เป็นทองเปอร์เซ็นต์สูง ส่วนตัวสายทองค่ะ เป็นทอง 965 เป็นทองคำแท้จากเยาวราชนะคะ เป็นทองรูปพรรณทั่วไปเลย สามารถขายคืนได้ตามราคาทองปกตินะคะสำหรับสายทองของทางร้านนะคะ มีงานพร้อมเช่าบูชา ถ้าลูกค้ามีเลทอยากนำมาเลี่ยมทองแบบนี้นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์ แต่ถ้าลูกค้าไม่มีเลทพร้อมเช่าหน้าร้านค่ะ มีให้คุณลูกค้าเลือกสรรหลายรุ่นหลายแบบเลยนะคะ ถ้าอยากได้งานสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องมาหาเรานะคะ ที่ร้านทองรักษ์ศิริอยุธยาค่ะ